มาจาก ไทรน้อยนนทบุรี
อ๋อไทรน้อยนนทบุรีโอ
เนี่ยรุ่นเดี้ยวกันเลยครับ
อ๋อคันนั้นเหรอของลุงเหรออ๋อ
ครับ
เครื่อง3,000ป่ะคันนั้นอะ
เครื่อง3,000ครับ
โอ้ของผม2,500เอง
ครับ
อืม
เค้นหน่อยตอนขึ้นเขา เค้นกำลัง ไม่ให้รอบตกอ่ะ
คันนั้นมันเกียร์ออโต้
โอ้สบาย
ตอนนั้นปีที่แล้วไป อะไรนะ ก็ขึ้นไปมาแม่ฮ่องสอนเนี่ยแล้วลงทางน้ำตกแม่สุรินทร์
ครับ อืม
มีเนินหนึ่งขึ้นไม่ได้
อืม
โอ้โหขึ้นไม่ได้เลย
อืม
น้ำตกแม่สุรินทร์เหรอครับ
น้ำมันน้ำมันขาดระบบต้องถอยลงมา พักสักพักหนึ่ง
อ่า
อืม
อ๋อมันชันเกินน้ำมันน้ำมัน
มันชันเกินน้ำมันเกียร์ออโต้มันขาดระบบ
ไม่ไหลเข้าเครื่อง
อื
อ๋อ
ม
เที่ยวนี้ก็เติมเกินมา
ครับเผื่อไว้
เติมมาเกินหน่อย
เติมน้ำมันเครื่องเหรอฮะ
มัน มันเกียร์ออโต้มันเกียร์ออ
น้ำมันเกียร์
อ๋อ
โต้
เกียร์ออโต้
ช่วงมันชันแล้วมันเลี้ยงระบบไม่ได้
อ๋อเซ็นเซอร์มันจับได้ว่าน้ำมันมันเหมือนน้ำมันแห้งอะไรเงี้ย
แล้วก็นึกว่า ข้ามมาได้ปุ๊บเอาลงมาพัก
อ่าอ่าอ่า
ใส่เกียร์พีสักพักนะขึ้นได้
อ่า
อืม
เพราะว่ามันไม่ไกลมาก
ครับ
ชันไม่ไกล
อืม
แล้วก็นู่นลงมาแม่กำปอง
อ่า
จะไปทางน้ำตกแม่กำปองอีกเนินหนึ่งขึ้น
อืม
อ่า
ไม่ได้
<laughs> ชันอีกแล้ว
อ๋อ
ความชันมันเกิน
เออเอออาจจะต้องหลอกเซ็นเซอร์มันหรือเปล่า
ไม่เติม
น้ำมันมันขาดระบบ
เกินไว้ไง
<laughs> เราก็ต้องเติมเกินหน่อยใช่ไหม
เติมเกินหน่อย
ว่าต้องเติมเกิน
เติมเกินก็มันจะมีผลอะไรไหมไม่มีนะ
ก็นิดหน่อยครับความร้อนมันสะสม
อืมเออเติมเกินความร้อนมันก็จะร้อนขึ้นก็ร้อนขึ้นนิดนึง
ระบายมันไม่มีช่องระบายให้
อ๋อได้ความรู้ใหม่ ผมก็อยากได้เอาไอ้เกียร์ออโต้3,000อยู่กันแต่มันหายากรุ่นเนี้ยหายากนะ อืม หายากต้องเป็น
แต่2,500ผมก็ว่ามันก็ไหวนะ
เออไหวครับไหวก็ไปมาหลายดอยแล้วเหมือนกัน <laughs> ก็ไหวอาศัยแบบ ใส่ four low ขึ้นมา
ครับ
สอยมาลัยนี่แค่ก็ แทบจะไม่ต้องใส่ four เลย ใส่ สี่สี่ four high ขึ้นมายังไหวเลย ไม่ต้องถึงกับ four low แต่ออโต้มันสบายๆเนาะไม่ต้อง
แต่เกียร์ธรรมดาดีกว่าครับ
อ๋อ
ออโต้มีโอกาสที่เฟือง torque จะรูดถ้าเรา
อืม ครับ
ลงเร็วๆขึ้นเร็วๆอะแบบ
อืม
อัดอัดขึ้นอ่ะ
อืม
อ๋อใช่ใช่
เห็นนวลดีกว่าเนี่ย
เกียร์ธรรมดาจะขึ้นเขาลงห้วยดีกว่า
เออ
อืม
ครับถ้ายังเหยียบคลัตช์เลี้ยงคลัตช์ได้ดีนะฮะครับ
อืม
ครับ
ครับ
อืมถ้าระบบคลัตช์ระบบอะไรดี
ครับ
ใส่ four low ขึ้นมาไม่ต้องใช้รอบสูงมันก็ไม่ของมันได้นะตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม ใส่เกียร์สองเกียร์สาม
อืม
วิ่งขึ้นวิ่งลงสบายเลย
แต่เราก็ต้องค่อยๆไปรีบแล้วรีบ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
เร็วไม่ได้
ค่อยๆไป
ใช่ครับ
มันเร็วไม่ได้แล้วครับมีแต่หลุม
ครับ
<laughs> ค่อย
ทางมันโค้งไปโค้งมาหลุมหลุมอะถ้าเร็วนี่รถคือข้าวของหลังรถกระโดดหมดอะ
ๆอืม ใช่
<laughs> กระเด้งกระดอน
บางจุด บางจุดโค้งเสร็จหักศอกขึ้นเลยอะแบบโอ้ย
ก็ต้องไหลไปเรื่อย
<laughs> เหมือนภูทับเบิกเลยอะหักศอกขึ้นอะ
ภูทับเบิกนี่ยังไม่ได้เคยขึ้นไปเลยว่าจะไป
อ๋อ
<laughs> ขับง่ายอยู่ครับมันเป็นลาดยาง
เห็นเห็นเขาถ่ายรูปมาลงโอ้รถติดเป็นแถว
ใช่ใช่รถเยอะมากครับ
คนเยอะ ไม่ชอบแบบคนเยอะๆอืม
ต้องไปวันธรรมดาที่แบบไม่ตรงวันหยุด
นี่ก็มาถึงสองกะว่านอนสองสัก2 คืนเดี๋ยวไปหานอนแถวฝั่งนู้นคืนนึง แล้วก็
อืม
อืม
จะลงก่อนพวกปีใหม่ขึ้นมาเนี่ยไม่งั้นก็เดี๋ยวขึ้นลง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ลำบากติดทาง
ถ้ามาช่วงวันหยุดยาวนี่ลงน่าจะลงรถน่าจะติดอ่ะ
เนาะถ้า ไปต่อคิวอ่ะเนาะถ้าต่อคิวลง
ไม้มัน
อืม
ขึ้นเขายาก
สวนกันลำบากเนี่ย
ใช่ครับ
คือเราจะขึ้นเขา
แล้วบาง
ชันด้วย
จะลงมันไม่มีที่จะหลบนะ
แล้วบางช่วงเป็นชันมัน
ใช่
เหมือนเหวอะ
<laughs>
ทางดินสไลด์เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
เขาแบบต้องปรับ
หน้าฝนต้องฟิน
แต่เคยมาหน้าฝนไหมครับ
นะ
เคยมาหน้าฝนไหมครับ
ไม่เคยเลยเพิ่งเข้าขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย
อ๋อ
ปีที่แล้วมาไม่ต้องสอนเขาก็กอเฟเร็วสวยจะมาก็ไม่ได้มา
อ๋อ อืมอืม
กลับก่อน
อืม ครับ
ครับ
ครับขึ้นทางเชียงใหม่ไปปายไป
อืม
ห้วยน้ำดังไป
อืม
นั่นแหละสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยม
ครับ
ที่ตรงไหนที่เขาไป
<laughs> ห้วยน้ำดังไป
ไป ปางอุ๋งไป
ปะ อืม
บ้านรักไทยเข้า
ครับ
แม่ฮ่องสอน
อืม
แล้วก็ลงมาไปนอนนู่นไปนอน อ่า ดอยอินทนนท์โอ้โหคนเยอะอย่างก็
อืม
<laughs>
เยอะมากหนอน <laughs> คนยังกับหนอนอยู่ที่นนท์
คนเยอะ
บรรยากาศไม่น่า ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ดอยอินทนนท์มัน ถ้าเทียบกับตรงนี้สู้ตรงนี้ไม่ได้เลยครับ
เออครับ
คนน้อยกว่า
ครับนี่ถ้าคนพูดถึงคนมาเยอะๆ ผมว่าจอแจมันก็ไม่สนุก
ใช่ครับมันเสียงดังเกินไปก็ไม่สนุก
ใช่
กลางคืนเนี่ยกลเนี่ยดังไปนู่น
<laughs> เสียงระงมเลย
ผม
<laughs> คนละ
ไม่รู้เต็นท์ไหน
เฮ้ย ไม่รู้เต้นไหนอะ
<laughs>
เยอะมาก
แต่ก็ดีนะไม่มีคนเปิดเพลงเสียงดัง ใช่อันนี้เสียงธรรมชาติครับไม่เป็นไรครับ
อืม
อยู่บ้านก็เจอทุกวันอยู่นะ
<laughs>
พยายามเลือกตรงที่คนไม่ค่อยแบบแน่นเท่าไหร่ อาศัยจังหวะที่แบบ วันหยุด
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาที่นั่งก่อนยืนนานไม่ค่อยได้
ได้ครับได้ครับ นอนต่ออีกคืนป่ะครับ
ฮะต่อ
ต่ออีกคืนใช่ไหม
อีกคืน
ได้ครับผมคง
ต่อหรือเปล่าครับ
ต่อครับต่อ
ต่อต่อครับติดใจครับ
อยู่ต่ออีกคืนนะ มาตั้งไกลแล้วมาคืนเดียวมันก็จะเหมือนเสียเที่ยว
โอ้ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่คุ้มไม่คุ้ม